นะครับปลาบึกครับปลาบึกครับ ดูนะครับ มันอยู่มันจะสวนมาปลาบึกอะ
ใช่ปลาบึกหรือเปล่า
ผมว่าใช่อ่ะถ้ามันกดอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ
ปิดหน้านอกไหม
ปิดหน่อยนึงปิดหน่อยนึงปิดให้มันแน่นๆหน่อยนึง พอพอพอ ยกเบ็ดสูงๆนะสักยกเบ็ดสูงๆ เบ็ดขึ้นตั้งๆเงี้ยนั่นแหละอย่างนั้นเลย
โอ้
ถ้าถ้า
มันพาไปติดอะไรแล้ววะเนี่ย
นั่นแหละถ้านอนเป็นอย่างนั้นเลย เนี่ยผมขาดตรงนี้เลยรอบหนึ่งเนี่ย
มันพาไปติดอะไรเนี่ย
ปล่อยปล่อยรอกหน่อยหนึ่งปล่อยรอกหน่อยหนึ่งไม่ต้องกลัวหรอกเบ็ดใหญ่
เป็นเป็นเล็ก
อ๋อศูนย์ศูนย์ เบอร์สี่ใช่ไหม
เออติด หลุดเลยมั้งเนี่ย
อย่าอย่าพึ่งอย่างนี้มันเอากระดิ่งออกก่อน
ไม่ดึงเลยอ่ะ มันพาไปติดอะไรวะ
โตไงตรงเนี้ยผมขาดมารอบหนึ่งแล้วเนี่ย
ก็ยังอยู่เว้ยออกนะ
นะนะนะขัน ยกเบ็ดสูงสูงนั่นแหละยกไปเลยสูงสูง เนี่ยงัดขึ้นอย่างเงี้ยงัดเบ็ดขึ้นอย่างเงี้ยนั่นแหละ
ติดอีกแล้วอ่ะ
เปิดหน้ารอกปล่อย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 หน่อยปล่อยหน่อย นะสักยันไปนอนเบ็ดอย่างนั้นดิถ้าโดนปลาใหญ่อะตั้งเบ็ดขึ้นสูงสูง ตะกี้ผมขาดไปตัวหนึ่งครับ นี่มากินของนาศักดิ์ครับ ของผมเล่น เชือกสายหน้าขาดเลยครับ ยังไม่ไปหรอกยังอยู่ยังอยู่เชื่อผมเนี่ย
อยู่มันยังตึกตึก
ใช่ใช่ ยังอยู่ ปล่อยปล่อยหน้ารอกเปิดเปิดเบรกหน่อยหนึ่งเปิดเบรกหน่อย
นี่ก็เปิดเนี่ย
เปิดอยู่ไหม
เปิด
เปิดให้ดึงไปนั่นแหละเปิดให้ ย่อนย่อนเอาย่อนเอาดึงดึงมือเอานะ
เฮ้ย นิ่งเลยล่ะ
ตรงนี้อุปสรรคเยอะครับตรงนี้ตอมีตอ ตอใหญ่ตรง ตอใหญ่หนึ่งครับ ตรงนี้สองครับ แล้วข้างหน้าโน้นอีกสามสี่ครับ หมายวัดใจครับ
เฮ้ยอะไรวะ
ตะกี้ดึงเบ็ดคันยกล้อครับ คันแทบร่วงครับตะกี้
หย่อนแล้วเนี่ย ไปแล้วมั้ง กินออกแล้วนะ
มันดูดปลาบึกอะดูดกดอยู่กับพื้นน่ะ
ว่าไปแล้วหลุดแล้วมั้ง
มาสั่งเอาคันนั้นมานี่ดิ คันนั้นเอาออกเลย
ทำตึงๆไว้ก่อนมันจะได้
ใช่ใช่คันนี้เอาออกก่อนเลย เอามาเดี๋ยวอันนี้ไว้ ออกไว้ก่อน
อะไรวะ
ตอนนี้ผมไล่เก็บเบ็ดแล้วครับ วันนี้ก็ พอได้ตัวครับได้กระสูบ สองตัวครับไซส์ใหญ่ครับ
เฮ้ย มันหลุดได้ไงวะมันจะหลุดเลย
ไซส์โลกว่าตัวหนึ่งครับนี่ครับ ของผมครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ประมาณแปดขีด
มันยังอยู่เลยนะเนี่ย เนี่ย
อยู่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 ยกนาสักยกเบ็ดสูงสูงนี่ นั่นแหละ ผมว่าเปิดเบรกอีกหน่อยนึงอะ มันงั้นมันไม่คลายหรอกนั่นแหละดึงดึงมือเอาดึงมือเอา
เนี่ยมันแบบ หยอดแม่งเลยไหม
อืมอย่า ดึงดึงออกอีกแต่อย่านี่นะครับค่อยๆดึงค่อยๆดึงปล่อยทีละหน่อย ดึงมือเอาก็ได้เอามือดึงออกเอาอะ ดึงออกปล่อยออกนั่นแหละปล่อยปล่อยเบาๆปล่อยเบาทีละนิดทีละนิด ยังไม่ไปหรอกเพราะว่าเชือกนะสักได้ไง
เห็นแล้วหลุด
พีอีเท่าไหร่ครับเนี่ย พี อี เท่าไหร่นะ
นะ
พี อี เท่าไหร่
แปดสิบ
พี อี แปดสิบครับสาย เอ็น สามสิบเอ็ดปอนด์ครับ ของผม เอ็น สิบห้าปอนด์ พี อี สามครับไม่เหลือครับ กระจุย
มันเข้าไปหมกตอเฉยเลยมันเป็นตออะไรวะเนี่ย
ต่อก็ผมขาดวันแรกอะ เนี่ยเข้าโตตรงนี้เลยเนี่ย เอาทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงไม่ออกอะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมปลาเล็กหาย ตัวใหญ่เข้าเดินเป็นคู่แน่นอนเลย พวกนี้แม่งไม่ค่อยเดินตัวเดียวนะ เล่นของผมเสร็จปุ๊บมาเล่นของน้าศักดิ์ต่อเลยเนี่ยไม่ถึงห้านาทีเลย
ทำอะไรมันจะออก
นี่ครับผลงานครับ กระสูบครับ สวยๆครับ สองตัวครับเอาเรื่องครับวันนี้ นี่ครับ รวมๆแล้ว เป็นที่น่าพึงพอใจครับวันนี้ เรามารอดูตัวใหญ่กันครับ นี่ครับ ดึงเข้าตอครับ ยังอยู่ไหม
มันยังตึกๆอยู่อ่ะ
ตึกตึกถ้าตึกตึกอยู่นะถ้าตึกตึกอ่ะ
นะ
แม่งดีไม่ดีไปพันรอบหนึ่งหรือเปล่านะ มันดูด นาศักว่ามันมันดึงไหมมันดึงไหม
มันยังดึงอยู่ตึกๆอยู่อ่ะ
นาศักออกคันเบ็ดลงต่ำเกินถ้าโดนตัวใหญ่เนี่ยยกขึ้น ขนาดผมยกยังไม่เคยอยู่เลยเชือกผมเล็กไง พี อี ผมเล็กไง นั่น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 เห็นไหมมันกดพื้นอยู่เลยครับ กดอย่างเดียวเลย
ไม่ออกยังไม่ออก
ของผมก็มาขาดตรงนี้แหละตัวหนึ่งครับ นะ ตะเพียนขึ้นครับ
เฮ้ยธรรมดาตัวเบ็ดมันก็เหมือนกับตัวเดียวเพราะมันรูดได้นะเนี่ยตัวเบ็ดเนี่ยมีทำรูดด้วยนะ
อืม
ทำรูดให้มันไปติดห่วงอะ แล้วมันทำไมติดได้ไงมันไปเกาะ
ไม่ไม่กลัวมันไม่ใช่โตมันอาจจะเป็นง่ามเป็นอะไรเราเราไม่รู้ไงผมมาติดตรงเนี้ยผมทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงไม่หายอ่ะ
ตอนมันเป็นตอเป็นง่ามเหรอ วางแม่งไว้มั้ง
น้าศักดิ์ลองปล่อยสายหย่อนๆหน่อยนึง
ไม่ต้องหย่อนมากหรอก หย่อนหน่อย
นะ
ถ้าเป็นตัวเบ็ดใหญ่นี่ก็ไม่ไม่ไม่คิดยากแล้วตัวเบ็ดมันเล็กเอง
นะนะนะยังอยู่ครับยังอยู่ครับนี่ครับอาการปลายคันครับ
ไอ้เรื่องตัวเบ็ดเกาะมันไม่น่าจะเกาะอยู่แล้ว โอ้โหแม่งดึงดึงไม่งัดไม่ไม่ไม่ขึ้นนี่มันพาวิ่งนั้นอย่างเดียว
มันกดลงน้ำมันกดลงพื้นอย่างเดียวอะปลาเนี่ย
ท่าเลย
น่ะน่ะน่ะ น่ะ น่าสักลองเปิดเปิดอีกหน่อยนึงเผื่อมันหลุดให้
เปิดแล้วเนี่ย เปิดเยอะแล้ว
ไม่มันไม่เชือกมันไม่ไปไง ปล่อย ดึงมือเอาก็ได้นั่นแหละหมุนแล้วก็ดึงมือเอาหน่อยๆค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยค่อยเอามือสาวปล่อยหน่อยๆนั่นแหละ ค่อยๆปล่อยมัน
เบ็ดตอนนั้นมันจะหลุดหรือเปล่า
ไม่รู้หรอกถ้ามันอยู่อยู่ขนาดนี้แล้ว น่ะน่ะนั่นแหละนั่นแหละแล้วค่อยดูมันจะคลายตัวป่ะนะ ลองปล่อยไปอีกหน่อยเผื่อมันหลุดให้ น่ะมันยังเนี่ยยังแน่นอยู่เลยเนี่ย ปัญหานี่แหละติดต่อเนี่ย ของผมเมื่อวานก็สองตัว ขาด มาวันนี้ก็หนึ่งตัว วันก่อนโน้นก็โดนทุกวันครับหมายนี้มาเจ็ดรอบ นั่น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 อาจจะหลุดเลยมั้งลองดึงดูลองดึงดู
โอ้ยปลาผมด้วย เว้นหลังด้วย
โอ้ อยู่มันดึงเข้ามันเข้าหาตัวมาแล้วครับมาแล้วครับ มันเข้าหาตัวยังไงก็ปลาบึกเชื่อผม ยกเบ็ดสูงสูงโอ้ปลากาตัวใหญ่ โอ้ปลากาตัวนี้สามโลได้ครับ โอ้ตัวโคตรใหญ่ครับตัวนี้ ลากลากขึ้นลากขึ้น ลากขึ้น ลากขึ้นเลยลากขึ้นเลย โอ้โหพี่น้อง
อืม
โอ้ย รถถังฝั่งทนครับ ปากกาโอ้ไม่ใช่บึก
ถ้าว่ามันบึกมันจะไม่เข้าต่อนะนี่
พี่น้องดูครับเนี่ย ดูฝ่ามือผมครับ ตัวนี้สามโลได้มั้งเนี่ยเกือบสามอ่ะ ดีใจกับนศักดิ์ด้วยครับที่ได้ตัว ปากกาปากมันหนาครับนี่ครับ มันไม่ขาดง่ายๆแล้วมันกัด โดนขอล่างด้วย เบ็ดเบอร์สี่ครับ นี่เพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนัก
อืม เออตัวนี้ค่อยชั่วหน่อย อืม
นาสักนาสักปล่อยสายชิงหน้ายาวเกินไงมันเลยอาจจะติด ไปติดเงี้ยงหน่อยหนึ่งนะไปติดพวก รากไม้รากอะไรเอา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 จับดีๆ อืมไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย ตัวเนี้ยเบิ่มเลย เท่าที่ผมได้ประตูน้ำปีที่แล้วอะ เกือบสามมั้งตัวเนี้ย
โล
ใช่ สองโลได้ไหม นี่วันนี้นะศักดิ์เล่นของใหญ่ครับ คิดว่าบึก ผมไม่ได้ผมไม่ได้ดึงเองผมไม่รู้ไง แต่ของผมไม่น่าใช่กา <laughs> กาปากกามันดึง เนี่ย ทรงไงลากเบ็ดลงน้ำอ่ะ <laughs> นี่ครับแต้มผมก็ก็ไม่น้อยหน้าครับ วันนี้ พอได้ตัวกันครับ